คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ใครเล่นตามหรือทำตามนะดูอย่างเดียวก็พอจะได้ไม่เจ็บตัวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับคลิปนี้เราอยู่กันในเว็บโบดาเบ็ด Lucky Neko ลูกรักของผมมา งบ สามสิบเจ็ด เค จัดหนัก เจ็ดพันห้าร้อย ครับ ไป สวย สวย แมวหายครับ แมวไม่มีสักตัวเลย เอาดิ เอาดิ มึง เขาปั้นครับ เค หนึ่งครับ ไม่ลง สี่รอบ เพิ่งคูณสิบ ไม่ได้อะไรด้วย เหมือนจะเจ็บ เหมือนจะเจ็บยังมีตัวเจมา เขาปั้น เออสวยไหลไปกองหนึ่งมาดิ คิวหนึ่ง เค สาม ซูชิสอง เออคืนมาหน่อย ตอนแมวแตกแสนผมจำไม่ได้ผมซื้อเบ็ดเท่าไหร่วะ แต่เคยมีแมวแตกแสนแล้วนะ สวยครับมาเยอะๆแบบนี้แหละพี่ชอบ เข้าปั้นอืม แมวไหลไหม คูณสิบหกแล้ว อืมมาแต่แมวแล้วทีเนี้ย รัวๆไป อยากได้แมวอยากได้แมวมันก็จัดให้แล้วไง เค สาม คูณยี่สิบหกครับ อีกแล้วอีกแล้วมัน มันสุ่มเสี่ยงที่จะจอดจอดจอดเออ มามามา เจอกู เจอกูแล้วเอา เจสวยคิวหนึ่ง จึ๊ก อุ้ยแมวแมวแมว บึ้มเข้าไปหมื่นสามก็มาดิครับคิว เขาปั้นอือซูชิได้ต่อเขาปั้นหนึ่งเอ้ยแมวมาอีก สิบสิบเอเอ้ยโอ้โห ดอกนี้ บอกเลยว่าอลังอลังแน่นอน scatter มาอีก เกือบแถมอีกแล้วมึง บอกเลยว่าอลังแน่นอน เจอกูแล้วเจอกูแล้ว เจอกูแล้วเจ โอ้ยสิบแถวหนึ่งไม่มาเอาบิ๊กวินเลยเหรอ อ๋อคุณเยอะนะคุณสามแปดครับ เคนั่นแหละ โบะเข้าไป ไหล คูณห้าสองครับ ได้ใช้ไหมขอขอได้ใช้สักทีดิ อืมเขาปั้นมึงเกือบนะ เอาอีกแล้ว สงสัยไม่ได้ใช้ครับน่าจะจบแค่นี้นั่นไง แต่ก็พอแล้วปะวะ เออแยกย้ายดีครับรออะไรเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ